งาน กิจกรรม
เมื่อวันที่ สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณ
ที่ผ่านมา
และเราก็จะมีการเคาน์ดาวน์
นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
อาหารอร่อย อีสานแซ่บนัวนะครับก็จะมีกิจกรรม
เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Thailand Countdown สองพันสิบหก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยและเปิดภาพการจดจำภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยด้วยกิจกรรมท่องเที่ยวระดับโลก
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อัมพวาหกอย่างเนี่ยนะครับให้กับทางพี่น้องประชาชน
โดยใช้โอกาสส่งท้ายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คนไทยทั่วประเทศ นะครับนั้นงานที่มีหลายอย่างงานที่เราไปสนับสนุนให้เอกชนจัด
ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับการนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่
นะครับงานที่เรา
หรือเขาดาว ด้วยภาพอันน่าประทับใจของพระปรางวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทย และร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ผสมผสานกิจกรรม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสำหรับกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านั้น
ในฐานะที่เราจะเข้าสู่ตรงนั้นด้วย ยิ่ง ภาพ ที่ปรากฏบนองค์พระปรางอีกสิบห้านาทีไม่เกินนั้นในการที่จะเล่า
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมหลายพื้นที่ด้วยกันได้แก่
ด้วยรวมถึงเรายังสื่อถึงการ
หนึ่ง งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก้าวเข้าสู่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ ไอ เอสบางกอกเคาท์ดาวน์สองพันสิบหก at Central World กรุงเทพมหานคร
ทีนี้เราก็จะมีการฉายภาพประกอบการแสดง
สอง งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เชียงใหม่เคาท์ดาวน์ สองพันสิบหก จังหวัดเชียงใหม่ สาม งานเทศกาลปีใหม่เมืองพัทยา พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันสิบหก จังหวัดชลบุรี สี่ งานหาดใหญ่ City of Fun Joyful Night Paradise for All อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ห้า งานส่งตะวันและภูเก็ตเคาท์ดาวน์หน้าแหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ต หก งานเมืองแห่งความสุข โอเคขอนแก่น Happy Land Countdown สองพันสิบหก จังหวัดขอนแก่น และ เจ็ด เคาท์ดาวน์สามแผ่นดิน สองพันสิบหก แม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นว่า กิจกรรมดังกล่าว สามารถดึงดูดความสนใจจากคนทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวทั้งที่เคยเดินทางมายังประเทศไทยแล้ว และที่ยังไม่เคยเดินทางมา ได้มีภาพจดจำและนึกถึงประเทศไทยเมื่อเดินทางมาท่องเที่ยว อีกทั้งยังสามารถปักหมุดประเทศไทย ลงในแผนที่การเคาท์ดาวน์ ลงในแผนที่โลกได้อีกด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าการจัดงานเขาดาวเนี่ยเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่วัดอรุณแต่ในขณะเดียวกันมีการจัดงานเขาดาวที่ทางทอให้การสนับสนุนเนี่ยอย่างที่เชียงใหม่หาดใหญ่ขอนแก่นนะครับรวมทั้งที่เอกชนหรือส่วนราชการช่วยกันจัดอยู่แล้วนะครับเราคาดการณ์ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ต่อลอยถึงปีใหม่เนี่ยนะครับน่าจะเกิดให้เกิดการใช้จ่ายเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท